ใครชอบกินแกงเผ็ดจิ้นราดขนมเส้นต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เตรียมขนมเส้นรอก่อนเนาะ ผ่ามะเขือพลอย ถั่วฝักยาว แล้วก็มะแขว้งแจ่น้ำไว้นะครับ ล้างใบโหระพาเอาไว้โรยหน้า ซอยจิ้นแดงเป็นตี๋นบางๆ ติดมัน ติดเอ็นเหียน้อยก็ดีนะครับ พริกแกงเผ็ด แล้วก็ใจ๊กะทิสองกล่อง ใส่ถ้วยไว้รอเน่อ ผัดหื้อมันแตกมันกับพริกแกงเผ็ดหื้อมันหอม สังเกตว่ากะทิมันจะแตกมัน ลอยหน้าออกแดงส้มจิดลิดนะครับ เอาจิ้นใส่ลงไปผัดต๋อนมันฮ้อนๆ นะครับ ลงไปคลุกกับพริกแกงและก็มันกะทินะครับ ยกบะเขือมะแขว้งและก็ถั่วฝักยาว เอาลงไปผัดรวมกั๋นเลย ได้ตี้แล้วเฮาก็เติมน้ำเปล่าลงไปเหียสักหน้อยนึ่งนะครับ ก่อนตี้เฮาจะใส่กะทิลอยหน้าแหมสักถ้วยนึ่งนะครับ เพิ่มความหอมมัน เดือดได้ตี้แล้วนะ แล้วเฮาก็ยกหม้อขางลง เทลงไปในหม้อต่อมหูหิ้ว ปรุงรสซุปก้อน น้ำตาลทรายขาว สองจ้อนโต๊ะ ผงชูรส หนึ่งจ้อนชา ซีอิ๊วขาว สองจ้อนโต๊ะ และก็น้ำปลา หนึ่งจ้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเนี่ย ซอยพริกจี้ฟ้าเป็นเส้นเป็นเส้น ก๋ำใส่โรยหน้าแกงเผ็ดหม้อนี้ ใบโหระพาตี้เฮาล้าง มักหลายก็ใส่นัก มีประโยชน์และก็จ้วยขับลมในต๊องดีแต๊ลู่ <laughs> ขนมเส้นอยู่ไหน จัดมาสักสองเข่งน้อยๆ นึ่งนะครับ สางหื้อมันแตกจับงามๆ นะครับ และก็จัดใส่จานปอดีอิ่มเน่อ ใจ๋ผ่อแกงเผ็ดหม้อนี้แหมกำเต๊อะ ว่าได้ตี้หรือยัง ตักราดหน้าขนมเส้น จิ้นพ่อง มะเขือมะแขว้ง ถั่วฝักยาวพ่อง ราดน้ำแกงเผ็ดลงไปแล้วแต่ความชอบ กะทิหอมๆ นัวข้นๆ นะจ๊ะ <laughs> รสชาติแกงเผ็ดแล้วแต่คนปรุงนะครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก จะเบิ้ลสองเบิ้ลสาม หมดหม้อก็บ่มีใผว่าเน่อ